นั่น เบิ่งดูสำลี ฮะ เป็นหยัง ฮะ อ้วน นึกว่าท้องอ้วนบ่ เออ นั่นแหละ
ที่เลยมันเห็นหมาท้องใหญ่เลยเปิดโทรศัพท์
ฮะ
ก็เลยว่า
มึงเห็นลูกมึงอยู่ในหั่นบ่
มันสิเป็นท้องมาน หมาเป็นลูกท้องมาน
หยังลูก
มันสิมักสิเกิด
เออ
หมามีอายุแน่
มันเฒ่าเนาะ
เออ
ก็จักคอกแล้ว
มันท้องมาน บ่แม่นโรคดอก แต่ว่ามัน
เบิ่งกล้องดูสำลี เบิ่งกล้องดู นั่นน่ะ
หนังท้องขยาย
ฮะ เบิ่งดู เบิ่งหุ่นเจ้าของดู อ้วนน่ะ บ่แม่นหมาท้อง หมาอ้วนแบบนี้พู้นน่ะ โอ้ โอ้ย ปล่อยให้เจ้าของอ้วนแท้ ฮะ โอ้ย พุ้น หันหลังให้อีก
จนว่าหลังบุบเนาะ
เออ
เห็นบ่นั่น อีของสูน่ะ อ้วนมากคักแล้ว